สิ่งที่เราต้องระวังที่เราเรียกว่าโลหะหนักเนี่ยนะคะก็เช่นแคดเมียมนะคะปรอทสารหนูอาร์เซนิกตะกั่วนะคะอลูมิเนียมนะคะถ้าจะให้ดีเป็น perfect เลยของผลเลือดที่ควรมีในมนุษย์ที่ดีมากๆเลยคือไม่มีโลหะหนักปนเลยแม้แต่น้อยนะคะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีอลูมิเนียมเยอะในร่างกายหรือเปล่าหรือว่าอาร์เซนิกเราเกินหรือเปล่านะ ค่ะก็ในเรื่องของ toxin หรือว่าสารพิษนะคะซึ่งการใช้ชีวิตในปัจจุบันกับการใช้ชีวิตในอดีตเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนะคะเนื่องจากว่าในสมัยปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีที่มากขึ้นนะคะเราก็จะมีการใช้พลาสติกมากขึ้นมีการใช้เคมีหรือว่าสารต่างๆที่มากับอุตสาหกรรมค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นสิ่งที่คนทั่วไปมักจะกังวลคือเราได้รับสารพิษใน ชีวิตประจำวันมากน้อยแค่ไหนอันดับแรกต้องบอกก่อนว่าเรามาพูดถึงสารพิษตัวอะไรบ้างนะคะเช่นในปัจจุบันนี้นะคะสิ่งที่เราต้องระวังที่เราเรียกว่าโลหะหนักเนี่ยนะคะก็เช่นแคดเมียมนะคะปรอทนะคะสารหนูอาร์เซนิกนะคะแล้วก็รวมถึงสารต่างๆเช่นตะกั่วนะคะอลูมิเนียมนะคะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีอลูมิเนียมเยอะในร่างกายหรือเปล่าหรือว่าอาร์เซนิกเราเกินหรือเปล่านะคะคุณหมอขอจำแนกเป็นตัวๆไปเลยนะคะเช่นในส่วนของใน5อันดับแรกที่คุณหมอพูดถึงในเรื่องโลหะหนักนะคะเช่นคนที่สูบบุหรี่เยอะๆนะคะ ต้องระวังในเรื่องการมีแคดเมียมและก็ตะกั่วสูงนะคะอาการก็จะแตกต่างกันนะคะรวมถึงคนที่มีชอบทานอาหารที่เป็นหม้อต้มที่มีอลูมิเนียมนะคะหรือว่าชอบทานน้ำซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะอันนี้ก็ต้องระวังในการที่มีอลูมิเนียมสูงนะคะอลูมิเนียมสูงเนี่ยเขาส่งผลต่อเซลล์ประสาทและสมองอลูมิเนียมจำง่ายๆนะคะตัว A ขึ้นหน้าใช่ไหมคะความเสี่ยงคล้ายๆกันคืออัลไซเมอร์ความเสี่ยงในเรื่องของความจำในอนาคตนะคะทีนี้ในส่วนตัวอื่นๆนะคะเช่นแคดเมียมคุณหมอบอกไปแล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องคนที่สูบบุหรี่มาก่อนหรือว่าผู้หญิงสาวๆสิ่งที่ต้องระวังเลยคือเวลาที่เราใช้เครื่องสำอางนะคะไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็แล้วแต่ใครที่ปากแดงๆต้องระวังเอาไว้นะคะว่า สารที่เราใช้เนี่ยเครื่องสำอางเนี่ยส่วนมากเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการมีแคดเมียมเจือปนนะคะเพราะฉะนั้นบางคนที่ชอบแต่งหน้าอาจจะตรวจพบว่ามีแคดเมียมในร่างกายสูงก็ได้นะคะสารอื่นๆที่เราต้องระวังเช่นเคมีสารฆ่าแมลงต่างๆเช่นอาร์เซนิกนะคะส่งผลในเรื่องของผิวหนังก็จะมีในเรื่องของการที่เป็นลักษณะของผิวหนังที่มีสีแตกต่างไปนะคะรวมถึงอาจจะมีอาการที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นมะเร็งผิวหนังบางชนิดได้ซึ่งสัมพันธ์กับอาร์เซนิกนะคะเพราะฉะนั้นก็สังเกตในลักษณะของผิวพรรณนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวนะคะก็จะมีการ มีความผิดปกติของเม็ดสีผิวรวมถึงลักษณะผิวก็จะขรุขระแล้วก็มีนูนขึ้นได้หรือว่าบางคนนะคะก็จะมีเล็บที่มีการเปลี่ยนเช่นดูตรงเล็บนะคะว่ามันจะมีขีดที่ขึ้นมาหรือเปล่านะคะหรือว่าจะเป็นจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือว่าอะไรอันนี้ก็จะมีส่งผลได้อาร์เซนิกก็จะเป็นในเรื่องของความแดงนะคะเช่นที่เล็บก็จะมีจุดแดงได้นะคะอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราสังเกตอาการได้ว่าเอ๊ะเราจะมีโลหะหนักมากไปหรือเปล่านะคะถ้าในถึงขั้นที่ออกอาการทางด้านผิวหนังออกมาแล้วนะคะหรือว่าความจำออกมาแล้วเนี่ยเป็น ช่วงของโลหะหนักที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วแต่ถ้ามีในปริมาณที่น้อยนะคะจะสังเกตได้ยังไงเช่นบางคนก็จะเริ่มรู้สึก ไม่ค่อยสบายตัวนะคะเริ่มรู้สึกว่า ความจำลดลงนะคะหรือว่าผู้หญิงเราก็จะมีในเรื่องของประจำเดือนนะคะที่อาจจะห่างออกนะคะหรือว่ามีความผิดปกติของช่วงการเป็นประจำเดือนอันนี้ก็สามารถตรวจโลหะหนักแฝงได้ว่าเรามีหรือเปล่าค่ะ ปกติโลหะหนักที่เข้ามาแล้วเราจะแบ่งเป็น acute กับ chronic คำว่า acute ก็คือในช่วงเวลาสั้นๆแปลว่าเราได้รับมาในช่วง 1-3 เดือนแรกนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะดูก็คือเราเจาะจากเลือดนะคะเพื่อที่จะดูว่าเรามีแคดเมียมเกินไหมตะกั่วเป็นยังไงนะคะปรอทเป็นยังไงนะคะส่วนเวลาที่เราได้รับเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าระยะเวลาเป็นช่วงระยะที่ค่อนข้างนานนะคะมันก็จะเริ่มเข้าไปสู่ในเนื้อเยื่อในทิชชูของเรานะคะสิ่งที่เราใช้ในปัจจุบันก็จะเป็นการใช้เครื่อง Oligoscan นะคะหรือว่าเป็นการสแกนดูที่ฝ่ามือนะคะ4จุดนะคะเพื่อดูว่าปริมาณที่ซ่อนอยู่ของโลหะหนักที่อยู่ในร่างกายมีอะไรบ้างนะคะซึ่งจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะเร็วนะคะก็คือประมาณ 2-3 นาทีเราจะยิงเซิร์ฟเวอร์เข้าไปที่ของสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็แปลผลออกมาให้เราได้ทันทีอันนี้จะเป็นตัวบ่งบอกสิ่งที่สะสมกับเรามานานแล้วนะคะแม้ว่าคุณจะเลิกสูบบุหรี่ไปแล้วนะคะแต่สมัยก่อนอาจจะสูบเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะแคดเมียมยังปนอยู่หรือเปล่าเราก็สามารถดูได้ค่ะอีกแบบหนึ่งคือนอกจากโลหะหนักเข้ามาในร่างกายแล้วนะคะเวลาที่เขาเข้ามาจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างโดยร่างกายของเราเองคือการเมตาบอไลซ์นะคะเพราะฉะนั้นการตรวจที่ออกมาทางปัสสาวะนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราดูว่าการขับออกมาของโลหะหนักเป็นยังไงนะคะแล้วก็สารในปัสสาวะนะคะมีจำนวนพลาสติกนะคะเหมือนกับว่าการที่เราบางคนที่จะชอบทานอาหารประเภท ไมโครเวฟนะคะเช่นการเวฟทันทีเลยนะคะหลังจากที่เราได้มาเนี่ยมีพลาสติกคลุมเรียบร้อยแล้วก็ไปเวฟทันทีเพราะฉะนั้นการปล่อยสารของโมเลกุลพลาสติกที่ออกมาเวลาที่โดนความร้อนและความเย็นเฉียบพลันก็จะทำให้โมเลกุลนั้นออกมาได้ด้วยซึ่งการวัดหลายๆอย่างในปัสสาวะนะคะเราจะเรียกว่า urine organic เป็นการวัด metabolite คือการวัด การเปลี่ยนแปลงของสารโลหะหนักที่ออกมาแล้วนะคะออกมาทางปัสสาวะเพื่อจะเก็บดูว่าเรามีระดับต่างๆนะคะหมายถึงว่าออกมาแค่ไหนนะคะมีพลาสติกออกมาปนเยอะแค่ไหนนะคะรวมถึงสารอื่นๆที่ถูกเปลี่ยนแปลงออกมาแล้วในรูปของปัสสาวะด้วยค่ะ อันดับแรกเลยต้องดูก่อนว่าระดับที่มากขึ้นส่งผลกับร่างกายของเรามากน้อยอย่างไรนะคะถ้าจะให้ดีเป็น perfect เลยของผลเลือดที่ควรมีในมนุษย์ที่ดีมากๆเลยคือไม่มีโลหะหนักปนเลยแม้แต่น้อยนะคะแต่ว่า เนื่องจากว่าในปัจจุบันเราก็เจอค่อนข้างที่จะเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็จะมีระดับนะคะว่าคนเราในระดับที่แตกต่างกันเช่นคนทำงานควรจะมีตะกั่วไม่เกินเท่าไหร่นะคะหรือว่าคนที่อยู่ในโรงงานเขาอาจจะสัมผัสตะกั่วมากต้องไม่เกินเลเวลก็จะระดับก็จะมากกว่าคนปกติทั่วไปนะคะทีนี้ เวลาที่เรามีโลหะหนักแล้วถ้ามีอาการเกิดขึ้นเช่นบางคนปวดศีรษะบ่อยเป็นโรคอย่างอื่นง่ายมีโรคเลือดจางจากการที่มีเหล็กมีตะกั่วเยอะเกินไปนะคะก็อาจจะต้องมา เริ่มหาสาเหตุว่ามันเกิดจากคอสอะไรบ้างนะคะทีนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคืออันดับแรกคือต้องตัดสาเหตุที่เกี่ยวข้องเช่นถ้าคุณสูบบุหรี่แล้วมีแคดเมียมเกินเราต้องกำจัดออกไปด้วยการ ตัดปัญหานะคะการดูแลเครื่องสำอางให้ปลอดภัยจากแคดเมียมนะคะหรือว่าการซาวข้าวนะคะเพื่อให้อาร์เซนิกเนี่ยมันน้อยลงไปนะคะรวมถึง สิ่งต่างๆอาจจะมีเพิ่มอีกหนึ่งอย่างคือคนที่ทานปลาค่อนข้างเยอะต้องระวังที่มีปรอทค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเราก็จะจำกัดนะคะแล้วก็ ทำให้สาเหตุอันต้นเนี่ยหายไปก่อนเวลาที่เราจะกำจัดออกจากร่างกายเราจะมีการ detoxification หรือเราจะเคยได้ยินคำว่า detox การขจัดสารพิษนะคะอะไรที่ช่วยเราขจัดสารพิษได้บ้างสำหรับผู้หญิงนะคะสำหรับผู้หญิงเนี่ยในขั้นตอนของการ detox เนี่ยเรามี2ขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่จะกำจัดออกไปเราจะเคยได้ยินคำว่ากลูตาไทโอนถูกไหมคะผู้หญิงเนี่ยอยากขาวเราก็จะได้ยินว่ากลูตาทำให้ขาวแต่ในแง่ของการทำงานร่างกายกลูตาจะช่วยทำให้การดีท็อกออกได้ดียิ่งขึ้นนะคะ antioxidant detox ที่ตับได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งสารคือสารที่มี indole-3-carbinol นะคะหรือเรียกง่ายๆเลยคือการที่เราทานกะหล่ำปลีบรอกโคลีนะคะสารต่างๆเหล่านี้จะทำให้เอสโตรเจนของร่างกายเราที่ไม่ดีกลายเป็นเอสโตรเจนตัวดีรวมถึงช่วยในการเฟส2ดีท็อกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทานอะไรที่มีกลูตาเยอะๆนะคะหรือว่ามีตัว sulfide bond เยอะๆเพื่อที่จะกำจัดโลหะหนักได้เช่นอาหารที่มี เราก็ไม่ค่อยชอบกันนะคะ มีกลิ่นฉุนนะคะ เช่นกระเทียมนะคะ หัวหอมนะคะ พวกนี้จะดึงโลหะหนักออกได้ดีขึ้นนะคะ รวมถึงถ้าผู้หญิงอย่างที่คุณหมอบอกไปเลย ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปีบรอกโคลีนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถ metabolize คือ detox เฟส 2 ได้ดียิ่งขึ้น ในลักษณะอื่นๆที่เป็นประเด็นเพิ่มเติมก็จะเป็นในเรื่องของวิตามินที่จะเข้ามาช่วยเติมเต็มนะคะ ไม่ว่าวิตามินที่เราให้เนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มที่เป็นตัวตั้งต้นของกลูตาไทโอนที่เราจะเคยได้ยินว่าเป็น NAC นะคะ N-acetylcysteine นะคะ วิตามินในเฟสที่ช่วยในเรื่องของ detox นะคะ รวมถึง antioxidant ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน C นะคะ หรือวิตามิน E นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยในการทำให้เฟส 2 หรือว่าขั้นตอนที่ 2 ของการ detox เนี่ยออกได้ไวมากยิ่งขึ้นค่ะ